เมื่อวันที่ สาม มิถุนายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายณัฐภัทร สุวรรณประทีป ผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี พร้อมด้วยนางนภัสสร สุวรรณประทีป ประธานแม่บ้านมหาดไทย จังหวัดสุพรรณบุรี หัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ ทหาร ตำรวจ และประชาชนในจังหวัดสุพรรณบุรี เข้าร่วมกิจกรรม เฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินี เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา วันที่ สาม มิถุนายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยได้มีการทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง พระสงฆ์และสามเณร สี่สิบห้า รูป เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล สมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินี ในส่วนของเทศบาลเมืองสุพรรณบุรีนั้น ดร.เอกพันธ์ อินใจเอื้อ นายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี ได้เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ด้วย ณ ศาลากลางจังหวัดสุพรรณบุรี